ต้ม โอ้ย ที่ธรรมดาป่าไม่กัด
อ๋อนี่ไง โอ้โหโอ้โห
สวยสวย
เออใหญ่ เออไฟแรง เดี๋ยวก็สุกแล้วเมนูนี้ง่ายมาก
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เมื่อกี้ตกปลาหน้าดินมาหิวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลยแวะซื้ออะไรมา
กุ้งค่ะ
ไหนโอ้
ใช้สวยมาก
เฮ้ยตอนนี้ แล้วราคาแพงไหม
สองร้อยแปดสิบ
เออถือว่าช่วงนี้นี่ราคากุ้งไม่แพงเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ
นี่ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่
นี่ใหญ่ที่สุดในตลาดบางเลนเลยใช่ไหม
ใช่ใหญ่ที่สุดเลย
อ่าจัดมาสองร้อยกว่าบาทเองซื้อมาเท่าไหร่
หนึ่งโลค่ะ
หนึ่งโลโอ้โหถ้าเป็นสมัยก่อนนี่สามร้อยกว่านะไซส์เนี่ย
ใช่ค่ะไซส์เนี้ยไซส์ใหญ่
เอามาทำอะไรกินวันนี้
ย่างเกลือ
ย่างอย่างเดียวเลยแล้วไม่ตกปลากันเหรอ
ตกค่ะ
ตกที่ไหน
นี่บ่อหน้าบ้านหนู
ตกปลาอะไร
หลังจากที่วิทย์ตามไปแล้วใช่ไหมแล้วข้างๆอ่ะน้ำท่วมในนาน้ำท่วมข้างบ่อบัวเขาอ่ะปลามันกระโดดเข้ามา
เออ ปลาอะไรโดดเข้ามา
ปลาช่อน
ปลาช่อนมาตามล่าหาปลาช่อนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะมีเยอะหรือเปล่าเพราะไม่ได้เลี้ยงเลยนะครับมันมาเองตามธรรมชาติ แล้วก็สมมติถ้าเราไม่ได้จากเหยื่อปลอมล่ะทำไงดี
นี่ไงกุ้ง
อ๋อเราไม่กินแล้วเราตกเลยแล้วกันใช้กุ้งตก
ตกสักนิดหนึ่งแล้วไว้กินมั่ง
อ๋อถ้ากินอิ่มแล้วก็ที่เหลือก็ใช้ลองใช้ตกดูแต่ไม่แน่นะอาจจะกินเหยื่อปลอมถ้ามันเห็นเหยื่อเรา
ค่ะ
ไปตั้งเตา
ต้ม
เมนูนี้ง่ายๆเลยค่ะเอากุ้งมาเสียบไม้อย่างนี้
อือฮึ
แล้วก็ทาเกลือ
อ๋อกุ้งย่างเกลือ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมันจะมีรสชาติหอมของกุ้งกุ้งขาวเนี่ยอร่อยเนื้ออร่อยหวานหวานแล้วก็มีเกลือเค็มๆนิดนึง
ไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าทำขายนี่ไม้กี่บาทเนี่ย
โหจะมีคนซื้อหรือเปล่า
ทำไม
ไม้ละห้าสิบเนี่ยเหรอ
ไม่รู้
เป็นพี่ซื้อไหมไม้ละห้าสิบอะ
ซื้อ
จริงเหรอสามตัวห้า
แต่ว่าต้องเก็บตังค์ก่อนนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกัน ไฟแรง เดี๋ยวก็สุกแล้วเมนูนี้ง่ายมาก
โอ้ย ที่ธรรมดาป่าไม่กัด
โอ้โห สวยงาม หมิว คันเบ็ดอะไร ตกปลาช่อนเหรอ เออ ถ้าปลาช่อนไม่กินก็กินปลานิลซะเลย อันนี้คันใคร
ให้แม่
คันแม่
พี่สาวแม่ก็ตกปลาหมอได้ด้วย
เหรอที่ไหน
ตัวใหญ่ก็
ที่ไหน
เนี่ยเนี่ย
มีเหรอ
แม่บอกถ้าน้ำท่วมเนี่ยก็ออกไปนาอีกแม่เลยตก
ตกมากินอะ ได้เยอะป่ะ
ไอ้สวยอะแต่ไม่รู้ว่าเยอะป่ะตอนตกแม่เมื่อเช้าได้ปลาหมอเยอะป่ะ
อืม ลุยเลย รสชาติเป็นไง ร้อน
เค็มกำลังดี
เค็มกำลังดี
แต่ที่เขาปากเต็มเลย
เค็มป่ะ
ไปโดน ไอ้เม็ดเกลือไงสะบัดสะบัดกันสิ เอายังยังยังกินอีกเสียดายเสียดายมันกุ้งใช่ไหม ระหว่างกุ้งขาวกับกุ้งก้ามกรามเนี่ยเราชอบกินกุ้งอะไรมากกว่ากัน
กูปล่อยกูปล่อยกูปล่อย
กุ้งฝอย
อืมชอบทั้งคู่
ทั้งคู่เลยขอให้เป็นกุ้ง
ไง
น้ำจิ้มไม่ต้อง เค็มกำลังดี
หวานไหมเนื้อมัน สดป่ะ
หวานสด
อืม
เฮ้ยอร่อยจริง
อืม
ต้องใส่น้ำจิ้มอ่ะ
อืมหนึ่งโลได้เยอะเหมือนกันนะดูดิเต็มจานเลย นะเดี๋ยวกินกุ้งแล้วก็เดี๋ยวลองตก อะไรนะ คันไม้ไผ่
ใช่
ลองดูว่าปลาธรรมชาติในบ่อบ้านหมิวจะมีอะไรบ้างตอนนี้ มีชนิดไหนบ้างที่เข้ามาเองนะฮะแต่เมื่อกี้มองแล้วเหมือนจะมีปลานิลครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เอฟ ซี ลองทำกันดูนะฮะ ได้ลิ้มรสเอ่อเนื้อกุ้งอย่างแท้จริงไม่ผ่านน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเลย เนื้อหวานเจี๊ยบเลยครับถ้ากุ้งสดๆเนี่ยเมนูนี้อร่อยมาก
นี่ก็เป็นเปลือกกุ้งที่เรากินเสร็จแล้วนะครับเราจะมาอ้อยกันนะครับ
อือหือมีขนมเค้กต่ออีก โอ้โห
เฮ้ยไม่เอา ทำไมกินแล้วเธอ
เออ
โอ้
โตขนาดนี้แล้ว
ดูหนูสิ
เออไม่รู้เรื่องเลย
ต้องดูหนูเป็นตัวอย่างนี่ ไม่เบื่อหรอกลองกินดูหนูเป็นตัวอย่าง
โอ้ย ไปรีบกินเดี๋ยวไปตกปลาต่อ
ทำไมมันต่อไข่เปล่าไม่ต่อของหมิว
ใครอ่อนนี้
ปลากลัวเบ็ดแล้วป่ะ
เออเบ็ดใหญ่เกินไป
แล้วดูเหยื่อขอใหญ่ไง
โอ้ยเรียกปลาแล้วครับเรียกปลาแล้วครับ
คัดไซส์ไม่รู้เหรอ
ผมผมไม่ต้องเรียกดู
อันนี้ปลาเล็กหรือเปล่า
ไม่จะบอกว่า
เนี่ยใช่ไหม
เมื่อกี้ที่กินกุ้งอ่ะพี่อ่ะ อ่อยตรงเปา บอกให้หย่อนใกล้ๆไอ้หมิวก็จะไปเปิดหมายใหม่อยู่นั่นน่ะ
น่ะน่ะ
วัน
หมายนี้ที่เคยหมานนะครับสมัยก่อนมายืนตกตรงนี้นี่ มีปลาช่อนเกือบทุกคลิปนะฮะแต่ตอนนี้ไม่หมานแล้วนะครับเพราะว่า วิทย์จับขายหมดแล้ว
ล่าสุดออกไปในนาแล้วมีคนปักเบ็ดได้
เหรอน้ำท่วมอ่ะ
ตอนที่น้ำมันปิ้นๆอ่ะมันจะมีช่องช่องกระโดดอ่ะ เออ
โบ๊ะเลยน่ะโบ๊ะเลยน่ะลากช้าๆแล้วน่ะน่ะมาแล้วนี่ไง
ป้า
ปลาหมอ
ป้าหมอ
นี่อ่ะปลาธรรมชาติที่แท้จริงเห็นไหม เอฟ ซี
ควาจะกิน
ปลาหมอนี่หมิวซื้อมาหรือเปล่า
ไม่ได้ซื้อค่ะ
นะเขาไม่เลี้ยงกันอยู่แล้วแถวนี้
หัวดูตัวเบ็ดแม่หนู
เออ
แม่หนูคัดไซส์จัดเราดูตัวเบ็ดดิ
มาแล้วแต้มแรก
นี่แหละที่แม่หนูตกไว้
ไซส์เดียวกันปะ
ใหญ่กว่า
อันนี้คือปลาที่แม่หมิวตกไว้เมื่อเช้านี้ อ๋อนี่ไง โอ้โห
สวยสวย
เออใหญ่ อ้วนปั๊บเลย
สองหนึ่งสองห้า
ย้ายหมายด้วยหมิวมีหมายอื่นไหม
หลังบ้านเลย
ไปจัดไป
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ย
ลงปุ๊บกินปั๊บเฮ้ย เฮ้ยของหมิวก็ด้วยเหรอ
ไม่ใช่หรอเอาหลอน
อ๋อหมายเด็ดหมายเด็ดอยู่หลังบ้าน
เป้ามันฟุกเมื่อกี้
อันนี้คือบ่อเดียวกัน
ใช่ค่ะ
บ่อเป็นรูปตัว
L
L เมื่อกี้ที่เราตกอยู่ทางด้านขวานะฮะ
เฮ้ยนี่ไงพี่ตั้ม นี่ไงปลาหมอ
หืมหมายเด็ด
อุ้ยนั่นไงปลาหมอขึ้นริมหญ้าใช่ปะ
คือทำไมมันตกตรงนี้ง่ายหมิวอธิบายหน่อย
ที่ล้างจาน
มันเป็นที่ล้างจานตรงเนี้ย
เศษอาหาร
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้
ใช่
อ๋อ
อุ้ยปลานิล
เฮ้ย ปลานิล
ปลากินตอนไหนไม่รู้
โอ้ เนี่ยแล้วพี่กดหยุดพอดีอ่ะ
จะขยับเหยื่อเมื่อกี้
เออกดปิดปั๊บปลากินกดเปิดใหม่ไม่ทันช็อตกัดช็อตกิน
โหเราก็ไม่ได้แสดงความสิความสามารถเลย
ป้าหมอ
เฮ้ยปลาหมอมาเข้าไปอยู่ข้างใน
ร้อยโท
ดีแล้ว
อุ้ยพี่ตั้ม
ฮะ อะไร
ป้ากินเฉย
ปลากินไม่รู้เรื่อง
อืม
ปลานิลน่ะมันจะกินเบาๆอยู่แล้วใช่ไงใช่ป่ะ
เนี่ยแบบทุบไม่ขยับเลยนะ
เออ
งงเลย ดู
แต้มที่สอง ปลานิลครับ
พอได้เลยปะ
ไปแล้ว โบ๊ะหูยคอหักไปแล้ว
อุ้ยปลาอะไรวะ มันคือปลาอะไร
นี่ เอฟ ซี ดูอ่ะความสามารถของเขาอ่ะ
โอ้
เนี่ย
อะอะ
เล็กใหญ่เขาติดหมดอ่ะ
ปลาปลากินไม่รู้ไม่ได้ มันดังไม่เฉย
เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
รู้ไหมเตาเออ
เพื่อนมันเดิน
ไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้
เอาปล่อยทำไมเดี๋ยวไปบอกเพื่อนมัน
เอาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
เอาขึ้นมา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รู้ยังรู้ยัง
ไม่เกี่ยว
อันนี้รู้แล้วนะ
เมื่อกี้จริงๆมันไม่รู้จริง
อันนี้คือ location หลังบ้านนะครับ อันนี้จะมาให้ดูนะฮะอันนี้เป็น location ที่เขาใช้เป็นประจำเวลากลางค่ำกลางคืนนะฮะพ่อแม่อยู่ในบ้านการที่เขาจะคุยกับผู้ชายเขาต้องเดินออกมาข้างนอกอย่างนี้นะครับคุยข้างโอ่ง
เขาโอ่ง เขาโอ่งเอาไปในโอ่ง
<laughs> ไม่ให้พ่อแม่แอบฟังใช่ไหม จริงไหมหมิว
ไม่จริงไม่เคย
เคยทำไหมเอา
เคยแต่เล่นนี่แอบข้างใน
อ่าฮะ ในในโอ่งเนี่ย แล้วมีคนหาเจอไหม
ไม่ไม่ค่อยเจอ
อ๋อเจออีกวันหนึ่ง
น้ำมะนาวปั่น
นี่เราเคยซื้อมะนาวไหมในชีวิตเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ปกติตัวเองก็เปรี้ยวอยู่แล้ว
โอ้โห อาบน้ำบ้างสิ ปล่อยให้เปรี้ยวอะไรขนาดนั้น
แต่เป็นการเรียกปลาพี่ไม่รู้หรอกปลาชอบเหยียบเปรี้ยวที่เราหมักไว้อะ
อ๋อ อ๋อ ไปไปไปปลาไม่กินแล้วหมายแตกแล้วสรุปผลด้วย
เลยครับ
อะไรสวัสดีอะไรไม่รู้จบแล้ว
อ่าสรุปแล้วคลิปนี้เป็นไงรสชาติ
อร่อยค่ะ
อะไรอ่ะ
ปลาหมอ
กุ้ง เอาหมอเลยเรา สนุกไหม
สนุกค่ะ
เค็มไหม
เทม
เค็ม
โรคไตกินนะครับ
โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย